เชิญท่านสัณหพจน์ตามด้วยคุณมณพรเจริญศรีนะครับ เชิญครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมสัณหพจน์ สุขศรีเมือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราชแบบบางเขตอำเภอปากพนังหัวไทรเชียรใหญ่ครับวันนี้ขอรือท่านประธาน3เรื่องครับเรื่องที่1ครับขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กับการติดตั้งวงจรปิด CCTV นะครับติดตั้งตรวจสอบวงจรปิดในจังหวัดนครศรีธรรมราชเพราะจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดที่มีอาชญากรรมเยอะนะครับเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำงานง่ายในการสืบสวนสอบสวนนะครับติดตามนะครับขอให้รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมช่วยพิจารณาเรื่องนี้ด้วยครับเรื่องที่2ครับปัญหาเรื่องการกัดเซาะชายฝั่งของอำเภอปากพนังหัวไทรเชียรใหญ่ระโนดปัตตานีเมื่อกี้นะครับที่มาด้วยนะครับเหมือนกันนะครับตอนนี้ตั้งแต่แหลมตะลุมพุกมาจนถึงอำเภอหัวไทรในเขตรับผิดชอบของ กรมเจ้าท่านะครับแล้วก็มาในส่วนของโยธาและผังเมืองไม่ว่างบประมาณจะอยู่ที่ส่วนใดก็ตามที่โยธาหรือเจ้าท่าก็ตามขอให้แบบที่ออกมาเป็นแบบเดียวกันครับเพื่อพี่น้องประชาชนในอำเภอเดียวกันจะได้ไม่ต้อง มีคันหินกัดกันกัดเซาะชายฝั่งที่แตกต่างกันนะครับเพราะพี่น้องที่เป็นประมงพื้นบ้านนะครับเขาต้องดำเนินชีวิตใช้เรือเข้าออกแล้วก็มีพื้นที่ทรายให้กับ ชายฝั่งทะเลเหมือนกันครับ เรื่องที่3ครับขอให้ องค์การตลาดการตลาดเพื่อการเกษตรนะครับอตก.พิจารณาตั้งตลาดเพื่อการเกษตรในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังที่เป็นแหล่งผลิตของพี่น้องเกษตรกรที่ผลิตไปนะครับหากเกิดปัญหาเหมือนในช่วงที่ผ่านมาปัญหาของโควิดทำให้เกิดการขนส่งลำบากทำให้พี่น้องเกษตรกรได้รับความลำบากในการที่จะส่งไปยังตลาดที่ข้ามไปยังจังหวัดสงขลาและจังหวัดสุราษฎร์ในขณะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นเมืองใหญ่ขอให้เป็น มีพื้นที่เพื่อตลาดเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต่อ